ความจริงค่อยๆเปิดเผยขึ้นมาทีละอย่างแล้ว ในที่สุดรอยสักของคนปริศนา เวลานี้ตรงกับของน้าจักรน้าของมะลิ ข้าวเริ่มไม่ไว้ใจในตัวจักรเพราะเจอกับตาว่าจักรมีปืนและกำลังจะยิงไรเดอร์ที่มาสั่งอาหาร โดยที่ทั้งคู่ไม่รู้เลยว่าไรเดอร์คือไผ่ปลอมตัวมา ข้าวหนีตายออกมาจากบ้าน โชคดีที่มะลิขับมาหาเธอพอดีมะลิพาข้าวกลับมาที่บ้านเช่า ไผ่กำลังเล่าเรื่องราวที่ได้ไปเจอมาให้แก้วตาฟัง ขณะที่แก้วตาโทรคุยกับขวัญเนตรด้วย ทั้งสามคนเริ่มเป็นห่วงน้าข้าว เพราะทุกคนก็ต่างเริ่มกลัวนะจักร จังหวะนั้นมะลิก็พาน้าข้าวเข้ามาในบ้าน เมื่อขวัญเนตรรู้ว่าน้าข้าวมา เธอรู้สึกหายห่วงขึ้นมาทันที โดยที่เธอก็ไม่เข้าใจตัวเองว่าทำไมเธอถึงรู้สึกแบบนี้ เหมือนเคยผูกพันกันมาก่อน ภาคินที่มาถึงเกาะสีชัง และเริ่มรู้ความจริงหลายเรื่องเกี่ยวกับตัวขวัญเนตร ภาคินพยายามเกลี้ยกล่อมยายชื่น ให้ช่วยไปพบพ่อของเขาที เพราะพ่อของเขาติดค้างในใจเรื่องของน้าแก้วมาก และยังบอกยายชื่นอีกว่า พ่อได้ทำพินัยกรรมยกสมบัติครึ่งหนึ่งไว้ให้ยายชื่นด้วย ยายชื่นปฏิเสธทันที เพราะเธอนึกถึงคนลึกลับที่เป็นคนนำตัวนิรันดามาคืนให้เธอ และยังกำชับอีกว่าอย่าไปยุ่งเกี่ยวกับครอบครัวฮิรันอีก มิฉะนั้นนิรันดาหลานยายชื่นจะไม่มีชีวิตอยู่บนโลกใบนี้ ยายชื่นไม่อยากสูญเสียหลาน เหมือนอย่างที่เธอสูญเสียแก้วลูกสาวเพียงคนเดียวของเธอไป ยายชื่นโวยวายถึงอารัมภาแม่ของภาคินว่าอยู่เบื้องหลังการจากไปของแก้ว ภาคินนั่งเสียใจกับคำพูดของยายชื่น ขวัญเนตรเดินเข้ามาปลอบใจ ภาคินเอ่ยถามขวัญเนตรว่าทำไมยายชื่นเขาพูดเหมือนว่าแม่ผมไปทำให้น้าแก้วตาย เขาเล่าอะไรให้คุณฟังอีกไหม ขวัญเนตรนิ่งอึ้งไป ทั้งที่รู้อยู่แก่ใจว่าคนอันตรายก็คือออนรัมพาแม่ของภาคิน แต่ก็ต้องบอกไปว่า อย่าไปถือสายายชื่นเลย ยายแก่แล้วต้องเสียลูกสาว ก็อดที่จะคิดอะไรพูดอะไรไป คุณอาจฟังไปแล้วสะเทือนใจ เอาอย่างนี้ ถ้าคุณฮีรันหายป่วย ค่อยพามาเจอยายที่เกาะสีชังกัน ภาคินฟังแล้วพยักหน้า หลังจากที่ข้าวหายตัวไปจากบ้าน จักรก็ตัดสินใจโทรไปหาออนรัมพา เขาบอกออนรัมพาว่า งานที่คุณอยากให้ผมทำตกลงผมรับนะ เพราะจักรต้องการไปสืบเรื่องที่เคยสั่งยายชื่นไว้ว่า อย่าไปยุ่งเกี่ยวกับครอบครัวคุณหิรันยายชื่นทำตามที่เขาสั่งไหม มดที่วางแผนเพื่อขโมยแหวนของมะลิ เพราะเวลานี้เธอจนตรอกมากๆ และมดก็ทำสำเร็จ มดสามารถเอาแหวนมาได้จากพลอยใส มดรีบถ่ายภาพแหวนวงนั้น และพิมพ์ข้อความส่งไปให้คนที่เธอต้องการจะขายมัน มดมีแหวนของที่บ้านมาขาย เพชรน้ำดีมากเลยนะคะ เผื่อคุณออนสนใจ ในตอนแรกที่ออนรัมพาได้เห็นแหวน เธอดูไม่สนใจ แต่พอเธอพิจารณาและเห็นที่แหวนมีข้อความสลักว่า รันจวน เธอตกใจมาก เธอรีบบอกให้มดนำแหวนนั้นมาให้เธอดู มดดีใจที่ออนรัมพาสนใจ เพราะเธอจะขายแหวนได้และได้เงินมาต่อชีวิต
วายโยมาส่งพลอยใสที่บ้านเช่าและได้มาเจอกับนาข้าวเมื่อมะลิเจอพลอยใสก็เอ่ยปากถามเรื่องแหวนที่ฝากพลอยใสไปเอาแทนให้ พลอยใสแหวนของนาข้าวที่ฉันฝากแกไปเอาน่ะอยู่ไหนหรอมะลิบอกต่อไปอีกว่าฉันจะได้นำแหวนนั้นมาให้นาข้าวดู พลอยใสก้มลงค้นหาในกระเป๋าเธอพยายามหาทุกซอกทุกมุมของกระเป๋าแต่ไม่เจอแหวนพลอยใสตกใจมากเธอบอกมะลิว่าฉันรับแหวนจากร้านก็ใส่มันลงไปใส่กระเป๋าแล้วนะมันไม่น่าจะหายไปไหนได้ถ้าทางพลอยใสดูร้อนใจมากทุกคนให้กำลังใจบอกพลอยใสว่าค่อยๆหาวายโยที่ยืนมองพลอยใสค้นหาแหวนก็นึกได้จึงเอ่ยขึ้นแหวนเงินเกลี้ยงมีเพชรตรงกลางอยู่ในถุงซิปล็อกหรือเปล่าพลอยใสตกใจที่ได้ยินในสิ่งที่คุณวายโยพูดจึงถามออกไปว่าคุณวายโยรู้ได้ยังไงคะวายโยหันไปบอกพลอยใสว่าผมเห็นมันอยู่กับคุณมดนะครับ ทุกคนถึงบางอ้อเพราะอย่างนี้นี่เองทำไมพี่มดถึงมาเลี้ยงกาแฟพลอยใส มดมาเจอออนรัมพามดเอาแหวนนั้นส่งให้ออนรัมพาดูออนรัมพาที่ได้เห็นแหวนชัดก็มั่นใจว่ามันคือแหวนที่หิรันให้ไว้กับนางแก้วออนรัมพาจึงถามมดว่าได้แหวนนี้มายังไงเพราะฉันมั่นใจว่ามันต้องไม่ใช่แหวนของที่บ้านเธอในตอนแรกมดก็ยังเป็นผู้ร้ายปากแข็งแต่เมื่อเจอออนรัมพาขู่มดอึกอักรีบตอบไปว่าของลูกน้องเก่าเธอไปขโมยมาออนรัมพาต้องการรู้ว่าเจ้าของแหวนคือใครจึงสั่งให้มดกลับไปตามหาจากที่รับงานจากออนรัมพาก็เดินทางไปยังเกาะสีชังจากสืบจนได้รู้ว่ายายชื่นอยู่ที่ไหนจังหวะที่ยายชื่นมาหาซื้อของเข้าร้านจักก็ได้ตามไปจักก็ออกมาแสดงตัวเมื่อยายชื่นได้เจอจักและรู้ว่าคือคนเดียวกันกับชายลึกลับในอดีตยายชื่นพยายามหนีจักจึงเข้าหยุดโดยการทำให้ยายชื่นสลบจักไม่สามารถปล่อยยายชื่นไปได้เพราะยายชื่นเห็นหน้าเขาแล้ว คุณหญิงวิไลยังคงสงสัยในความสัมพันธ์ระหว่างชานนท์กับออนรัมพาเธอจึงแอบเข้าไปค้นห้องชานนท์เพื่อจะเจอหลักฐานอะไรบ้างแต่สุดท้ายก็ไม่เจออะไรที่ดูน่าสงสัยในความสัมพันธ์ระหว่างชานนท์กับออนรัมพาแต่จังหวะที่คุณหญิงวิไลกำลังจะเดินออกจากห้องชานนท์สายตาเธอมองไปเห็นรูปที่มีภาพของภาคินเธอแปลกใจว่าทำไมชานนท์ถึงต้องมีรูปภาคินทำให้คุณหญิงวิไลเริ่มสงสัยในเรื่องนี้ เรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อไปพลอยใสจะได้แหวนที่มดขโมยไปมาคืนให้นาข้าวไหมขวัญเนตรจะปิดบังตัวตนว่าเธอคือนิรันดาลูกพ่อหิรันได้นานแค่ไหน ความลับที่ภาคินไม่ใช่ลูกแท้ของหิรันใครจะเป็นคนค้นเจอ ติดตามความสนุกกันต่อในละครตามหารักที่เธอลืมทางช่องวันคลิปนี้ขอจบแต่เพียงเท่านี้ก่อนอย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช anel เราฝากแชร์ด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปขอบคุณมาก